โอเคเอานะครับเสียงกราบผม newzkung นะผม วันนี้อยู่กับเกมน่าจะเกมผีเนาะ เกมนี้มีชื่อว่าโมซิบาเกะหรือว่า homicipher หรือถ้าแปลไทยก็คือเหมือนกับว่าถอดรหัสผี จีบสาว มัง ดีว่างั้นอันนี้เป็นตัว demo ทดลองเล่นก่อนนะผมเป็นสไตล์ vn กึ่งไอพวกสไตล์ Escape Game แต่ว่าเป็นคุยสื่อสารกันได้ด้วยประมาณนี้แหละแต่ไม่ชัวร์ของจริงไงกันแน่นะโอเค เหมือนคุยกับผีให้เอาตัวรอดได้ผีจะคุยกับเราก็ว่าไปจีบเราด้วยเราจีบกลับ ช่วยให้ผีไม่ทำร้ายเราไม่ก็หาโอกาสหนีเนี่ยก็ว่าไปเดี๋ยวหาจุดที่เหมาะที่จะเอาตัวรอดจากผีที่มาหาเราได้โดยการจีบหนุ่มก็ว่าไปไม่รู้เพศด้วยตำเนี่ย ช่างเถอะเอาว่าลองนิวเกมกันดูแล้วกันนะโอเค เล่นภาษานี้เล่นได้นะผมภาษาไม่สามารถที่จะเปลี่ยนได้จะเริ่มไป <laughs> ตามนี้ เดี๋ยวดูกันว่าตัวเกมจะมีอะไรบ้างครับผมว่า เสียงดังจังวะ นี่คือที่เราตอนนี้อยู่นะโอเคบรรยากาศห้องล่างๆมีไฟกระพริบด้วยโอ้ my god นั่นผีมาปะเนี่ย <laughs> ผีคลานมาแล้วสวัสดีครับ ว้าวต้องสเก็ตด้วย ดาฟัก เป็นภาษาผีนะแก ผีพูดอังกฤษไม่ได้ครับผม <laughs> ไม่ทราบความหมายซับขึ้นมาช่วยไม่ได้นะโอเค เราพูดภาษาอังกฤษได้อะตามนี้ อะไรเนี่ย ฉันเด็กกันแน่วะเนี่ย มือถือก็ไม่มีด้วยอ่ะทำไงดีอ่ะ ต้องหาทางออกให้ได้นะ ใจอก ใครคนนี้ถือขวานคนละคนเนาะสวัสดีครับที่ไหนไม่รู้ใครมีตัวประหลาดเต็มเลย คุณฮูดนี่ไงอะไรมาละเฮ้ย อันนี้คือติ๊กถูกอ่ะเราพิมพ์ใหม่ได้ไหมแปลว่าหู <laughs> มันช่วยได้ไหมไม่รู้กันโอเคมันกดเหมือนให้เราแปลซับได้กับจำตัวอักษรปะแบบตัวปะต้องโก อะไรพวกเนี้ย ภาษาอะไรกันแน่วะเนี่ย ไม่รู้เรื่องเลยครับผม โอ้มีมือด้วยโอเคแต่ไหล่เหรอที่ไหล่ <laughs> ไม่เข้าใจครับผมชี้ด้วย มีเหมือนจะ <laughs> ต้องแปลภาษาผีเนาะตัวงี้มันคือกันแน่นะไม่เข้าใจอ๋อ you กับ me อ๋อเมื่อกี้ก็ you กับ me you and me โอเคอันนี้ me โอเค จำตัวนี้ไว้แล้วกดเมื่อกี้เอาโอเคเอาใหม่เนี่ยกดติ๊กถูกว่ามีเนี่ยนะกดคำว่ามีใช่ไหมอันนี้มี โอ้คลิปมันก็เปลี่ยนคำว่ามีปะ อ๋อมีอ๋อ ถ้าเราพิมพ์ไปแล้วไงมันจะ ยี่ไม่ใช่มีเมื่อกี้นะโอเค ต้องพิมพ์ไว้ก่อนแล้วก็ค่อยแก้ทีหลังเนาะ เหมือนพยายามจะถามมึงอย่างแฮะ ไม่เข้าใจ <laughs> ส่ายหัว เอาใหม่ได้ไหมเมื่อกี้ไม่ทันแล้วเนอะผมต้องแบบเนี่ยถอดรหัสเรื่อยๆจนกระทั่งเข้าใจความหมายผีแล้วโอเคผมว่า คุยไม่ได้เปล่า ไม่คุยแล้วเขาบอกว่าพูดไม่รู้เรื่องแกไม่คุยดีกว่า ทางนี้คืออะไร โอ้ my god จำตัวสอนไม่ได้เลยแกโอ้ my god ใหม่หมดเลยด้วย ไปข้างนอกไหมมัน ทางอื่นมีทำอะไรได้ปะมี save เฉยๆนะโอเค ดูโปรไฟล์ดู dict ได้อ๋อมี dict ด้วยอ๋อนี่ไง อ๋อฮะ โอเค อันไหน U นะ เมื่อกี้มีตัวหนึ่งที่เป็นเขียนว่า U เป็นสามตัวอักษรปะผมว่ามี and U แต่ ผมหาไม่เจอแล้วอะ แต่แล้ว dict ช่วยได้แหละถ้าเกิดว่าเรา รู้บางคำมาแล้ว <laughs> ตอนนี้ไม่รู้เลยเลยเดียวผมลองพยายามบอก เดาความหมายก่อนนะโอเคเช่นคำว่านี้เขาอาจจะเป็นคำว่าดอก็ว่าไปดอ ถ้าไปแล้ว if you go good or bad เลย <laughs> ผมพอเดานะโอเคแบบเขาจะบอกว่าประตูข้างหน้ามีบางอย่างก็จำดูว่าตอนที่เราไปมันดีไม่ดีแล้วโอเคตอนที่ไปทีหลัง <laughs> คือเปิดท็อปไปก่อนประมาณนี้และถ้ามันไม่ดีก็คือรู้ทีหลังนะโอเค ง่ายๆคือไม่ช่วยทั้งสิ้นนะผมไปดีเนาะไปก็ไปกูเอาไซอ่ะ มั่วดีกว่านะโอเคเดี๋ยวเขารู้เองภาษาที่ผีเขาบอก อ่ะ ตอนที่เราเจอสถานการณ์ต่อไปทางนี้ไปไม่ได้มีบางอย่างขวางอยู่ทางนี้ก็มันเละๆนะโอเคน่าจะผ่านได้ถ้าเกิดว่าขยับตำแหน่งตรงนี้ไป เดินทางนี้ไหมยังก่อนก็ได้ ดูทั่วกันนะครับผมตรงกลางโอ้โหสวัสดี น่าขนลุกนะครับผมมี see you <laughs> เขาเห็นเธอนะอะไรอย่างนี้นะโอเคเดากันโอเคเดาอยู่ โอ้สวัสดีมือโอเค ให้ถ่ายน่าจะแบบ give me แล้วก็บางอย่างเนาะ give me you <laughs> หรือ something ไม่อาจทราบได้ ยิ้มกลับไปโอเค ยิ้มมี smile ไหมลองยิ้มกลับไปโอเคยิ้ม <laughs> เฮ้ชอบอ่ะ โอเคแปลว่าไม่ใช่นะผมโอ้เต็มหน้า you something <laughs> อ๋อหัวใจเหรออาจจะหัวใจปะนี่ใช่หัวใจเราปะเนี่ย จบ bad end โอเคไม่ควรจะให้ บางอย่างกับเขาคนนี้สิ่งนี้หรืองั้นก็รู้ว่าเขาไม่ขอยิ้มจากเรานะโอเค แต่แล้วโอเคทั้งเถอะ ถ้าไปได้ต่อไปเรื่อยๆตอนนี้นะผม อ่ะเดินทางนี้ก็ได้ทางนี้น่าจะดีกว่าทางเมื่อกี้นะโอเคทางเมื่อกี้มีผีดักโดหัวใจด้วย นี่ปิดทางเรื่อยๆเลยผ่านทางนี้กองเศษซากไม่ได้ไปซ้ายก็ได้ ซ้ายไปอะไรเอ่ยมืดเหลือเกินเนี่ย ไม่น่ามีอะไรแถวนี้นะ กดเปิดไฟอ่ะโอ้ข้างล่างนี่คืออะไรอ๋อหวัดดี The Thing The Thing เหรอเนี่ยโอ้ The Thing ขยับด้วยไม่ตายด้วยแฮะ ชี้ด้วยนะโอเค ชี้ไม่อย่างด้วยแฮะ เงยหน้าดิจะเอ๋โอ้ดิหัวเด็กว่าจะตกใจด้วยหัวเราเนี่ยดูหน้าปาก ผีดูมันไม่น่ากลัวเท่าไหร่เนาะผมว่าภาพนี้ยิ้มด้วยว่ะ chop head นะโอเค กำลัง happy กับบางอย่างนะโอเคไม่รู้ happy อะไรกันแน่ก็เลย พิมพ์ไว้ก่อนว่ามีความสุขนะโอเคแล้วกัน คำใหม่ ตกใจ human แล้วกันนะโอเคมนุษย์ว่ะใช่ไหมมันต้องคำหลังปะมนุษย์เนี่ยมนุษย์ อันนี้อยู่ปะผมจำไม่ได้นะ <laughs> ช่างเถอะ โอเคมีทำท่ามือนะโอเคทำท่ามือผมให้มันใกล้ๆเธอมันคน <laughs> โคตรวัวเลยเนี่ย พูดคำเดิมนะโอเค ให้เอาไปเหรอหรือไม่เอาก็ได้มาลองดูเอาหัวหรือเอามือเขาได้พอไปมือปะใช่ไหมเอาหัวละ อ๋อลงอ๋อเปิดอ๋อใต้หัวมีรูเหรอ โอเคเขาบอกให้นั่นแหละเราเอามาแล้วแล้วก็แต่คำนี้รัวๆนะโอเค ไม่ใช่คนแล้วแหละ ให้พาไปด้วยกันเหรอเนี่ย มันดูแปลกๆนะมีในมือแล้วด้วยหัวในมือก็มีแล้วแต่อ๋อมันมีทางเลือกอื่นเนาะ อ่ะไปก็ไป โอ้โหทางมันทางบันไดเลยเว้ย หยิบหัวไปแล้วแล้วก็เดินเดินลงไปด้วยกันกับหัวสาวเสียงอะไรเมื่อกี้วะ เมื่อกี้มีอะไรวะไม่รู้เหมือนกันโอเค ไปห้องต่อไปสวัสดีอู้ใครเนี่ย สวัสดีครับผู้ชายไหมเนี่ย ฉัน silver hair โอเคฉันเป็นเกย์ <laughs> ไม่รู้ไม่น่าเกี่ยววัดอะไรหัวใช่ไหม หัวพูดอีกแล้วโอเคมนุษย์แล้วก็พูดถึงเจ้าโอเค ฮะ this <laughs> ไม่รู้อ่ะ คนนี้มนุษย์เหมือนกันนะแกใช่ไหม อันนี้จะเป็น no นะโอเค no ไม่รู้อ่ะไม่เข้าใจความหมายมาแต่นิดเดียวนี้โอเค ไม่ใช่นี่ก็พูดคำเดิมรัวๆนะโอเคแค่สองคำจริง คำแรกเนี่ยไม่ใช่คำว่าคนแน่ๆนะโอเค คนสีเงินพูดคำนี้เหรอโอเคที่ผมแปลคำศัพท์เขาช่วยได้นะโอเคเพราะว่าเรารู้สถานการณ์ที่เราเจอไงคำที่หัวหลุดตอนนั้นน่ะบอกตอนแรกสุดตอนนี้เห็นหน้าเราเนาะโอเคได้ยิ้มด้วย ไม่เข้าใจเลยอยู่ดี โอ้คำใหม่หมดเลยเหรอ คำใหม่หมดเลย มันไม่รู้ตัวสอนสำคัญหรือเปล่าเนาะโอเคดูนะถ้าเป็นตัวสอนสำคัญ Do you have <laughs> ไม่น่าสำคัญไม่น่าเกี่ยวเลย เจ้ามีตัวสอน6ตัวนะโอเคดินสอไหม เจ้ามีดินสอหรือเปล่า กลางไม่รู้อะไรกันเนี่ยคำหลังคำเดิมเนาะ กีฟมีกันนะโอเคขอแต่ได้ไหมบางอย่างที่เขาขอมาเนาะโอเค ฮะอันนี้คำใหม่สองอันเลย silver hair ก็ได้ผมว่าตอนนี้เริ่มใช้จริงจังแล้ว silver hair 1กับ silver hair 2 1กับผมว่าจะได้ถ้าเกิดเจอคำนี้ซ้ำๆมันจะได้ช่วยได้ไง เราจะได้รู้ว่ามันเป็นคำที่ไม่ดีหรือเปล่าเพราะไม่มีความหมายโยกอะไรเลยทั้งสิ้นเนาะโอเค ก็เขาก็ดูเป็นคนดีนะแต่ว่า ต้องมีแต่ด้วย อย่างนั้นนั่งกับหัว <laughs> โอเคเรามีเนี่ยมีเจ้าติงด้วยมีทุกผีตรงนี้3ตัวนะโอเค นั่งกันไหมนั่ง <laughs> โอเคเนี่ยที่จดไปเบอร์2เนาะคำท้ายที่เขาพูดกันกับเรา2คำ ไม่รู้หมายถึงไอ้สิ่งนี้หรือเปล่าหรือว่า <laughs> ไม่ให้นั่งกันแน่นะโอเคปล่อยผ่านไป คำนี้คำใหม่ว่ะ บอกสถานที่ก่อนนะโอเคเป็น table ช่วยได้ป่ะแบบว่าอันนี้คือ table อันนี้คือโซฟาเนี่ยไม่รู้เกี่ยวไหม แล้วอันนี้ไฟเนี่ยโอ้เดี๋ยวไฟถูกใจ light bulb แล้วมันระเบิด <laughs> อ่ะให้รู้ว่าเป็นหลอดไฟนะโอเค อันนี้ประตูไปได้เปล่าประตูเนี่ยผมว่าประตูใช่นะโอเคประตู ไม่รู้ดีไม่ดี good or bad ไม่ชัวร์ เราตั้งคำถามตัวเองไว้ก่อนนะโอเค ถ้าไปต่อ <laughs> เขาจะบอกอะไรกันแน่เข้าได้ไง ไม่รู้ดีไม่ดีถ้าเราไปคุณรู้แหละ <laughs> ตอนนี้ไว้ก่อนนะโอเคคนอื่นก่อนอ่ะน้องมือ the thing นี่คือมือก็ได้ไหม hand หรือ the thing ก็ได้ เขาอาจจะสอนก็ได้นี่ภาษานี้คือคำว่ามือไงเป็นไปได้ป่ะผมว่านะชี้ด้วย อันนี้คือนิ้วชี้อ่ะ นิ้วชี้คือไหนนะจำได้นิ้วกลางเนาะโอเค index ไหม index finger เรียนรู้จากผีแล้วโอเคจริงจังมากอ่ะหัวนี่แหละสวัสดีครับอันนี้คือ headless เนาะ ชี้ด้วยอันนี้คือตาผมว่าผมพอรู้แล้วใช่ปะผมว่าใช่แหละ อันนี้คือจมูกอ๋อโอเคโอเคโอเคจมูกคือ nose เอาแล้วอันนี้คือปากโอ้ผมว่าผมเข้าใจเขานะ เนาะ อันนี้ผม hair ผมว่าผมเข้าใจแล้ว <laughs> ต้องพิมพ์แล้วจดจำไว้ happy Smile อ่ะลองดูเผื่อใช่เผื่อใช่ angry อันนี้ปะ ดูสีหน้าไงดูสีหน้า อันนี้ scare อ่ะ scary ผมว่าผมเข้าใจแล้วเขาสอนเราเนอะโอเค อันนี้ตกใจแบบว่าเซอร์ไพรส์ อะไรอย่างงี้อ่ะ อันนี้ร้องไห้ cry หรือ sad เข้าใจขอบคุณครับเฮ้ยผมว่าช่วยได้เยอะนะคำนี้แปลว่าได้เป็นที่นั่งแหละไม่ใช่silver hair 2แล้ว อันนี้ก็เป็น chair กันนะ chair ง่ายๆจริงมันเหมือนโซฟาแบบ อะไรมากกว่าแต่ผมว่าผมเข้าใจแล้ว อ่ะนี่ไง this is chair อะไรอย่างงี้ก็ว่าไป this is เป็นไงเริ่มแปลได้แล้วไหม นี่คือเก้าอี้นั่งอาจจะนั่งอะ sit chair ป่ะผมว่าโอ้ยอะไร นี่คือเหรียญโอเค coin เอาว่ะ จดจำเนอะโอเค coin แล้วก็ ไม่อยู่แล้ว <laughs> อ๋อเราพิมพ์ภาษาไทยได้นี่หว่า อ๋อโอเคผมเพิ่งรู้พิมพ์ภาษาไทยได้โอเค นี่คือ3 coin นับเลขปะ1 2และ3 5ปะ อันนี้ หรือมันเกี่ยวตรง <laughs> หน้าปะ ผมพิมพ์ไทยได้นะโอเคก็ได้ กลาง บนใช่ปะผมว่านะ พิมพ์ไทยดีกว่าอ่ะ อันนี้ล่างโอเค เรียนคำศัพท์กับผีโอเค advance มากเลยนะเกมนี้ผมชอบอ่ะ ซ้ายเว้นแต่ตรงข้ามเขาเนอะโอเคแล้วขวา บอกทิศทางบอกลักษณะสิ่งของบอกอารมณ์ คอยไม่อยู่นี่ไง เอาไปแล้วใช่ไหม <laughs> เหรียญไม่อยู่แล้ว ถูกปะเนี่ย ผมว่าผมเข้าใจแล้วมั้ง อันนี้ก็ไม่รู้ดีเนอะโอเค เอาว่าเราพื้นฐานเข้าใจแล้วไปก็ไป แต่ get แล้วถอดรหัสผีอย่างนี้นะโอ้หวัดดี โอ้ shit ห้องทรมาน ไปต่อดีไม่ดีนะ สวัสดีครับผี ตรงนี้ โต๊ะใช่แล้วโอเคเข้าใจเก้าอี้เนาะ ใช่โอเคเข้าใจเหมือนกันเขาส่งเฉยๆเนาะโอเค อันนี้บอกให้เขารู้แหละผมว่า อาวุธทรมานเนาะโอเคให้รู้ เครื่องมือ <laughs> แล้วต้องไงบ้าง จะลุยต่อไหมผมว่านะให้ไปต่อไหมพร้อมไหมเหรอทางนี้มีอะไรปะ ออกตอนนี้เหรอ ให้รู้เฉยว่าห้องนี้มีอะไรของที่เราดูในห้องได้ผมว่าเนาะ งั้นก็ไปแหละเขาบอกกูถูกโกงไงไปก็ไป อ๋อโอเค รีบออกไปดีกว่าเนาะแล้วหัวเหลือแค่นี้เหรอ ให้รู้ใช่ว่าห้องมีอะไรบ้าง แล้วค่อยใช้งานห้องที่เหลือตอนอนาคตเนาะโอเค โอ้ลงมาทางนี้อ๋อเป็นบันไดทางลงกินเนาะ เสียงไอโอ้ข้างหลังมีใครมาสวัสดีครับ มีอะไรครับเนี่ย นี่คำใหม่วะ <laughs> จะไปแล้วเหรอกันนะ เดานี่เดาเนอะโอเค ไม่ก็ bye bye โอเค <laughs> ผมว่าน่าจะ bye bye มากกว่าว่าแบบว่าไปดีมาดีนะแกก็ว่าไป ขอบคุณครับที่ช่วยเหลือผีที่ดีนะโอเคตัวนี้แน่ๆเอาทางเปิดไว้โอ้ ลุยต่อตรงนี้ทางเปิดแล้วแฮะน่ากลัวแต่ไม่มีที่อื่นไปต่อเนาะลุยก็ลุยวะ เจอผีอะไรโอ้มีซ้ายขวาเนี่ยต้องมีพวกนี้ต้องมีไปซ้ายไปขวาที่เรารู้ช่วยได้ผมว่าโอ้ดีนี่แล้วเหรอตัวนี้ชอบฆ่าเราเนอะโอเค เอาไม่ได้เล็กไปคุณช่องว่างไม่พอนะโอเค ทำหน้าเศร้าเลยไปดีกว่า มันไม่ได้มั้งฉันว่า <laughs> ออกมาไม่ได้ดีแล้ว ไอ้รูนึงล่ะ แต่เอ๋ รูนี้ว่างเปล่าผมควรไปขวาปะอยู่ซ้าย อันนี้ไม่บอกว่าไปซ้ายไปขวาดีกว่ากันเนอะโอเค ห้องนี้ตันหรือเปล่าตันเหรอเนี่ยเอาชิบหายไง โอ้มีทางเนี่ย มีอย่างตรงนี้ด้วยเราจะมาด้วยโอ้โห เอาแฉลงมา แฉลงใช่เผื่อใช้ได้นะโอเค แล้วก็ไปขวาไหมซ่อนก่อน ซ่อนดิซ่อนโอเคผีมันไม่ควรจะบวกผีตอนนี้นะโอเคถ้าไม่วุดหรือไม่รู้ตัวอะไรกันแน่นะโอเค ตัวเดียวกันปะเนี่ยอย่านะ ไปเลยไหมไม่รู้ว่าต้องรอไหมนะโอเคแต่มีอันเดียวได้เอ๋ ไม่อยู่แล้วโอเคป้ามาอยู่นี่ไงสวัสดีครับ แฉลงไงแฉลงอัดหน้าผีเลยครับผม เอื้อผีเลือดอะ คุณตัวคลานโอเคเดี๋ยวเจอตอนเริ่มเกมผีเศร้าเลย ขอโทษครับเรา มือไว <laughs> อ่ะโอเค ติดตามตอนต่อไปอ๋อ นี่แค่ตัวอย่างเกมเฉยๆนะโอเค ก็ดูน่าสนใจนะผมคือตอนแรกผมงงนิดนึงไม่ทันคิดตอนที่ใส่ซับแต่ว่าพอใส่เรื่อยๆจะเห็นข้อความที่ใช้การได้ของจริงไง แต่ <laughs> ไม่ใช้เท่าไหร่นะโอเคที่พิมพ์คำแปลไว้คอนเซ็ปต์ที่น่าสนใจดีในการเนี่ยว่าได้ยินผีสอนเราแล้วก็เราก็เอาสิ่งที่เรารู้จักผีมาเพื่อเอาตัวรอดเองนะผมก็ว่าไปส่วนที่บอกจีบผีเมื่อกี้ตัวท้ายที่เราเจอปะที่จีบได้ให้ทายนะ โอเคคำนี้คือยกขึ้นเนาะโอเค ใช่ไหม นายยกขึ้นยกขึ้นโอเคผมว่าผมเข้าใจแล้วพอเล่นใหม่ <laughs> ให้ที่มันจะไปทำท่ามือยกขึ้นน่ะด้วย ถ้าเราไม่ยกอ่ะดูสิ เนี่ยไปใกล้อะแกทำไงดีอะ อ๋อมีรูข้างอันนี้คืออ๋อคือมีเริ่มเปลี่ยนใหม่ด้วยเนาะโอเครูปใหม่คือไม่เอาหัวไปด้วยก็คือจะไม่ได้สอนเรื่องไอ้สีหน้าลมแล้วก็ส่วนร่างกายก็ว่าไปเนาะผมว่า มีวิ่งหนีด้วยโอเคลองก็ได้ไหมวิ่งหนีแทน มีทำลายเยอะนะผมว่าเนี่ยไปอุ๊บไปได้โอ้ อ๋อ มันข้ามไปเลยเหรอตรงที่เราไม่ได้ลงไปในหลุมเมื่อกี้นี้เขาช่วยเราเนาะโอเคในการเป็นภาษาก็จะตาย โอเคไม่เกี่ยวนะโอเคตายดีเนาะผมเหมือนเกมไม่ให้เราหนีปะคือต้องทำถูกต้องไง ลองโดดไปเลยไหมแบบไม่ต้องมีหัวนะโอเค แทนนะผม มันนำทางเราหรือเปล่านะแต่เรานี่ไม่เอาหัวไปนะโอเค เห็นรอดหัวเนาะรอดอยู่แต่แค่อาจจะพลาดตรงส่วนนั้นไปจริงอะผมว่า เนี่ยรอดโอเคแต่ปิดตาเหรออุ้ยอุ้ยชักใหม่ โดนจับ นี่มัน ไม่เอาหัวมาแล้วโดนจับไปผูกกับเก้าอี้เอาวันดีอะ ไม่เอาหัวมางั้นเหรอ อันนี้คำใหม่คำหลังคำใหม่ด้วยเข็มฉีดยาใช่ไหม อ๋อตายแล้ว นั่นแหละเกมบังคับแต่ตอนแรกๆเนาะให้เราทำ เงื่อนไข เอาหัวหรืออะไรครบนะไม่งั้นตายรัวๆก็ว่าไปเนาะโอเค เอาก็ได้ครับ รอบนี้ก็ตรงนี้ใหม่นะโอเคพอเราเรียนรู้ทุกอย่างจากที่เราได้ผีสอนแล้ว ลองนี้ลองไม่หันกลับไปไหมแบบไปเลย เขาสั่งลาก็ช่างมันเนอะโอเคลองไปดูฝั่งไอ้ทางซ้ายแทนด้วยไม่ก็ลองไม่ถือวุธนะโอเคดูว่าจะตายจากผีตัวนั้นหรือเปล่ากันนะผม ไหนๆก็มีเวลาเล่นมันสั้นๆนะโอเค โอ้รอบนี้ทางฝั่งซ้ายเป็นเลือดโอ้ my god แดงๆด้วยนี่คือศพใครอะไรหรือเปล่าสวัสดีครับโอ้ my god โอเคหลบได้ออโต้ ไปทางฝั่งข้ามอ๋ออยู่ดีเหรอ อ๋อมันเข้าไปดีผมว่าเนาะทำลายเดียวนะผมว่า ทำลายเดียวเนาะโอเค ตอนนี้ไม่ได้แจ้ง alert ว่าข้างหน้ามีตัวอะไรบางอย่างเนาะโอเคหมดเลยแปลงหน้าได้ปะดูสิ กลับตอนนี้แล้วก็ต้องเผชิญหน้ากับมันนะอ๋อเป็นทางที่มันมาโอเค อ๋อเป็นทางที่เรามา ซ่อนเลยไหมกันแน่ โดยที่ไม่เอาอาวุธนะโอเครอบนี้ จะเกิดอะไรขึ้นนะถ้าเกิดผีคลานมาหาเราเราก็หาผีเลยนะโอเค ไม่มีอาวุธแรงสิ้นตาเอ๋ แฮ่ จ้าเอ๋ โอเคเนี่ยใช้ได้ไหมถ้าถามเราว่าเศร้าหรือเปล่ากลัวหรือเปล่านะใช่ไหม ใช่ไหมเอาว่ะ เราไม่ถืออาวุธเราไม่ทำร้ายเขานะโอเค จ้าเอ๋แล้วไม่น่าใช่จ้าเอ๋นะโอเค คำแรกไม่รู้แก จ้าเอ๋คืออะไรกันแน่เหรออุ้ยคำเขาขำด้วย โอ้มือ อย่างนี้คือรูปหัวเราเหรอ ใช่ไหมรูปก็ว่าไป <laughs> ใช่แหละสองคำรูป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  เอาว่ะรูปรูปต่อไปเรื่อยๆรูปหยุดนะโอเค โอเคอ๋อนั่นแหละก็คือผมเชื่อว่ามีสองทางเลือกคือเลือกทาง ไม่ทำร้ายผีกับทำร้ายผีเนาะโอเคเพราะเกมหยิบที่ผมได้ยินมาคือหยิบตัวละครได้แปลว่าตั้งแต่ตอนท้ายอ่ะเราเริ่มไม่ทำร้ายก็เขารู้ที่จะดูอารมณ์ของผีแล้วก็ ให้ผีอยู่กับเราโดยที่ไม่ทำร้ายกันและกันก็ว่าไปเนาะโอเคตามนี้นะผมกับการเล่น homicipher ถอดรหัสผี ให้โดนแห่ไม่โดนแห่ก็ว่าไปนะผมน่าใจดีตัวเต็มได้พอเล่นได้นะโอเคถ้าเกิดว่ามาไม่รู้เมื่อไหร่กันแน่นะผมตามนี้ในการสำหรับวันนี้ไปก่อนนะครับทุกคนบ๊ายบายขอให้ผีไม่หลอกคุณและคุณเข้าใจภาษาผีได้นะครับผม บาย